คุณรู้หรือไม่ เงิน หนึ่งล้านบาทที่คุณเก็บในวันนี้ อีก สามสิบ ปีข้างหน้า อาจมีมูลค่าไม่ถึง สี่แสน บาท นั่นคือพลังของเงินเฟ้อ ภัยเงียบที่เรามองไม่เห็น แต่มันกัดกินเงินของเราทุกวัน โดยที่เราไม่รู้ตัวเลย และไม่ใช่แค่เงินเฟ้อเท่านั้น ยังมีอีกหนึ่งภัยเงียบที่หนักกว่า คือหนี้สิน ดอกเบี้ยบัตรเครดิต สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี ผ่อนบ้าน ผ่อนรถ ค่าใช้จ่ายสารพัด ที่หลายคนจ่ายไปเรื่อยๆ แบบไม่เคยมีแผนชัดเจน ทำให้แม้ทำงานหนักขึ้น แต่เงินเก็บกลับไม่เพิ่มเลยสักนิด
ถ้าคุณต้องจ่ายค่านู่นค่านี่ทุกเดือน ทั้งค่าบ้าน ค่ารถ ค่าเบี้ยประกัน สรุปแล้วมันคือทรัพย์สินจริง ๆ หรือแค่หนี้สิน
เพราะสิ่งที่อันตรายที่สุดไม่ใช่แค่เงินเฟ้อ ไม่ใช่หนี้สิน แต่อยู่ที่ความไม่รู้ที่เราปล่อยให้มันกัดกินอนาคตของเราแบบเงียบๆ
บางคนเริ่มจากแค่อยากจัดการเงินให้ดีขึ้น บางคนก็แค่อยากรู้ว่าทำยังไงถึงจะหลุดพ้นจากหนี้สินได้สักที การได้มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่เรียนรู้เล็ก ๆ แบบนี้ อาจเป็นจุดเริ่มต้นที่เบาแต่เปลี่ยนได้จริง
เรามีระบบอบรมฟรีที่จะสอนคุณเรื่องการเงินอย่างเป็นขั้นตอน ตั้งแต่วางแผนภาษี การลงทุนเบื้องต้น การบริหารความเสี่ยง รวมถึงเตรียมตัวสอบใบอนุญาต ไอ ซี License เพื่อสร้างรายได้ในอนาคตอีกด้วย หากสนใจเป็นพาร์ทเนอร์ หรือมีข้อสงสัยเพิ่มเติม สแกน คิว อาร์ Code เราพร้อมให้คำแนะนำและเดินไปกับ